สวัสดีครับ ผมบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นนะครับ คลิปนี้ผมก็มาออกกำลังกายคือเก่านะครับ แล้วก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา เพราะว่าบ่าวจิ้นเฮ็ดแต่งานนะครับ ช่วงนี้ต้องเคลียร์ของให้แล้วนะครับ เพราะว่าจะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ต้องเคลียร์ของออกไปให้เบิดนะครับ นี่ก็เวลา 5 โมงครึ่งนะครับ 5 โมงครึ่งบ่าวจิ้นก็สิมาออกกำลังกายอยู่แถวเมืองทองนะครับ เมืองทองจะอยู่ในซอยสุขุมวิท 101 นะครับ ซอยสุขุมวิท 101 แถวแถวท้ายซอยนะครับ จะอยู่แถวอ่อนนุชนะครับ วชิรธรรมนะครับ ก็ถ้าเกิดไผพักอยู่แถวนี้ก็สิฮู้ดีนะครับ ว่าหมู่บ้านเมืองทองอยู่ไสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นก็ย่างออกกำลังกายผ่านมาพอดีนะครับ ก็มาเห็นสวนผักนะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจนะครับ สิให้บ่าวจิ้นกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ได้เฮ็ดนะครับ ได้เฮ็ด ก็คือสวนผักแบบหย่อมๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าน้อยนะครับสิมีแบบสวนผักอยู่ในกรุงเทพฯนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดเนาะ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวบ่าวจิ้นสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่ามีผักอิหยังแหน่นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งนี่ นี่คือสวนผักนะครับ สวนผักในกรุงเทพฯนะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้บ่าวจิ้นนะครับ สิกลับไปอยู่บ้าน ไปอยู่อีสานนะครับ แล้วก็สิไปเฮ็ดแบบจั่งซี้แหละครับ แบบเกษตรผสมผสานเนาะ ปลูกในพื้นที่แบบขนาดอยู่ในกรุงเทพฯนะครับ พื้นที่น้อยๆ ก็ยังสามารถปลูกได้นะครับ ซึ่งสวนผักของป้าเพิ่นสิมีหยังก็สิมีต้น นี่ก็เอิ้นต้นมังคุดละมั้งครับ แล้วก็มีต้นมะเขือ ต้นมะเขือนะครับ แล้วก็มีชะอมนะครับ ชะอม ต้นพริกนะครับ ต้นมะแข้ง มะแข้งนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นมะแข้ง แต่ภาษาภาคกลางเอิ้นมะเขือพวงนะครับ นี่มีต้นพริกนะครับ ต้นพริก ชื่อสวนของเพิ่นก็ชื่อว่าสวนปันกันนะครับ พืชปลอดสารพิษนะครับ ชื่อว่าป้าติ๋ม ป้าติ๋มนะครับ ถ้าไผสนใจนะครับ หรือว่าสิมาซื้อของมาอุดหนุนป้าเพิ่นก็มาได้นะครับ ชื่อป้าติ๋มนะครับ มีเบอร์อยู่นะครับ นี่ก็คือสวนนะครับ ป้าติ๋ม เท่าที่ผมสังเกตป้าเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ เพิ่นก็เป็นคนอีสานคือกันนะครับ ปกติเพิ่นก็จะมาหดสวนตอนแลงนะครับ แต่มื้อนี้บ่เห็นนะครับ ถ้ามีโอกาสเจอ เดี๋ยวผมสิสัมภาษณ์ป้าเพิ่นอยู่นะครับ นี่ครับ ต้นบักพริก บักพริกเต็มเลยครับ นี่ แล้วก็มีต้นผักขมนะครับ ต้นมะเขือนะครับ มะเขือ แล้วก็ต้นนี่ครับ มะฮุ่งนะครับ ต้นมะละกอนะครับ ถ้ามะละกอ ถ้าภาษาอีสานก็เอิ้นมะฮุ่งนะครับ แล้วก็มีต้นแคนะครับ นะครับ ขนาดพื้นที่เล็กๆเองนะครับ ภายในกรุงเทพฯนะครับ ก็ยังสามารถปลูกผักได้หลายปานนี้นะครับ ถ้ากลับไปอยู่บ้านเนาะ บ่าวจิ้นนะ มีพื้นที่หลายๆ บ่าวจิ้นก็สิปลูกหลายๆนะครับ แบบผสมผสานไปเลยนะครับ นี่ต้นมะละกอนะครับ มะฮุ่ง แล้วก็มีอ้อยนะครับ มีกล้วยนำนะครับ นี่ก็มีผักนี่ นี่ใบโหระพานะครับ ต้นมะกรูดนะครับ มะเขือนะครับ โอ้ สุดยอดอีหลีนะครับ เกษตรพอเพียงอีหลีนะครับ นี่ เป็นจั่งใดแน่ครับ สวนป้าติ๋ม สุดยอดอีหลีนะครับ เป็นสวนแบบผสมผสานอีหลีนะครับ ขนาดมีพื้นที่แค่นิดเดียวเองนะครับ ในกรุงเทพฯก็ยังสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้แบบหลายอีหลีนะครับ พื้นที่ของป้าเพิ่นน่าจะบ่หลายนะครับ น่าจะมีประมาณบ่ถึงงานนะครับ ก็ยังสามารถปลูกแบบได้หลายชนิดเลยนะครับ ถ้าบ่าวจิ้นกลับไปอยู่บ้าน บ่าวจิ้นก็สิเฮ็ดแบบนี้คือกันนะครับ นี่ก็คือ เป็นแรงบันดาลใจเนาะ ให้บ่าวจิ้น ถ้าเฮ็ดออกมาดีนะครับ ถ้ามันแบบ ถ้าได้หลายนะครับ ก็สามารถขายได้นะครับ ถ้าบ่หลายเราก็เอาไว้กินเองนะครับ สำหรับพืชผักพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกเราก็บ่ต้องใช้สารพิษนะครับ ก็ตามบ้านนอกเราก็มีขี้งัวขี้ควายนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นเองก็เลี้ยงงัวนะครับ ก็มีขี้งัวอยู่นะครับ ก็สามารถเอามาเป็นปุ๋ยได้นะครับ ในการปลูกผักนะครับ จั่งใดก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวจิ้นแหน่เด้อครับ ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าบ่าวจิ้นสิถ่ายอิหยังให้เบิ่ง ก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดกระดิ่ง แล้วก็แจ้งเตือนนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ